ท่านผู้ชมรู้จัก Foodland ใช่ไหมฮะซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่าขายคนต่างชาติกำลังซื้อสูงและอยู่ในใจกลางเมืองและเมืองท่องเที่ยว วันนี้เบอร์หนึ่งออกมาบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจอไตรมาสแรกติดลบ 10% ยอดขาย เพราะฉะนั้นปีนี้จะเปิด 2 สาขาพับแผนเก็บใส่ลิ้นชัก นี่คือกำลังซื้อของคนเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่เศรษฐกิจรัดเข็มขัดจนไม่รู้จะเหลือรูให้รัดแล้วนะฮะ
ร่วมคุยกับบัญชาโดย Honda EN1 ยนตรกรรมพรีเมียม SUV พลังงานไฟฟ้า 100%ขุมพลังขับเคลื่อนแห่งอนาคตที่ลงตัวกับทุกการใช้ชีวิตยุคใหม่
ท่านผู้ชมรู้จัก Foodland ใช่ไหมฮะซูเปอร์มาร์เก็ตที่แบบว่าขายคนต่างชาติกำลังซื้อสูงและอยู่ในใจกลางเมืองและเมืองท่องเที่ยว วันนี้เบอร์หนึ่งออกมาบอกเลยนะครับว่าตั้งแต่ทำมาไม่เคยเจอไตรมาสแรกติดลบ 10% ยอดขาย เพราะฉะนั้นปีนี้จะเปิด 2 สาขาพับแผนเก็บใส่ลิ้นชัก นี่คือกำลังซื้อของคนเมืองหลวงหรือว่าเมืองใหญ่เศรษฐกิจรัดเข็มขัดจนไม่รู้จะเหลือรูให้รัดแล้วนะฮะ คุณอธิพลตีระสงกรานต์นะครับรองกรรมการผู้จัดการของ Foodland ซูเปอร์มาร์เก็ตจำกัดก็พูดตรงน่าจะเป็นเบอร์หนึ่งของทาง Foodland นะครับซึ่งก็เป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่มีคอนเซ็ปต์ชัดนะฮะเปิด 24 ชั่วโมงอาหารสด แล้วก็เป็นสินค้ามีทั้งนำเข้าจากต่างประเทศผสมกันในไทย แล้วก็มักจะมีร้านที่เรียกว่าถูกและดีเป็นร้านอาหารประจำคู่กายเนี่ยนะฮะแล้วก็มักจะเปิดตามพวกแหล่งใหญ่ๆ ตรงไหนที่แบบว่าหรือว่า catchment area ที่มีแบบกำลังซื้อสูงมีคนต่างชาติอยู่เนี่ยนะฮะก็จะเจอ Foodland ตรงนั้นเลยเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นสัญลักษณ์หนึ่งว่าพอไปเปิดโซนไหนเนี่ยก็คือโซนนั้นก็จะมีกำลังซื้อสูงถูกไหมฮะแล้วก็เป็นภาพรวมสำหรับคนที่เดินเข้าไปซื้อซูเปอร์มาร์เก็ตในแบบระดับอย่างนี้ ปรากฏว่าคุณอธิพลตีระสงกรานต์เนี่ยนะครับออกมาพูดถึงเลยนะครับว่าเศรษฐกิจไม่ดีฮะ พอเศรษฐกิจไม่ดีมันต้องมีตัวชี้วัดเขาก็เอาไอ้ยอดขายของเขาในไตรมาสที่ 1 ของ Foodland ทั้งหมดทั่วประเทศไทยที่มีกว่า 20 สาขาเนี่ยนะฮะ ติดลบ 10% ครับ จนกระทั่งแกใช้คำพูดว่าไม่เคยเห็นยอดขายลดลงหนักขนาดนี้มาก่อนเลย และยังเอาไปเทียบกับช่วงโควิด -19 เนี่ยตอนนั้นยอดขาย Foodland เนี่ยยังโตกว่าด้วยซ้ำแต่อันนี้ติดลบนะฮะและไม่ใช่ลบหลักเดียวด้วยลบ 2 หลักด้วยและลบถึง 10% ด้วยนะครับทำให้ผู้บริหารของ Foodland ยังบอกเลยนะครับว่าเนี่ยมันตรงอย่างที่สภาพัฒน์ออกมาบอกว่าให้รัดเข็มขัดแล้วมาระวังการใช้จ่าย ดังนั้นแล้วพอตัวเลขมันออกมาอย่างนี้ Foodland เขาเลยต้องปรับกลยุทธ์การลงทุนแล้วก็การดำเนินธุรกิจเขาทันทีนะฮะคือถ้าใครติดตามข่าว Foodland เมื่อปลายปีที่แล้วเขาบอกว่าในปี 2024 ข้ามมาถึง 2025 เนี่ยจะมีการเปิดสาขาใหม่ 2 สาขา ซึ่งสาขาใหม่ที่จะเปิด 2 สาขาเนี่ยทุกคนก็มั่นใจว่าจะอยู่ในกรุงเทพมหานคร แม้ว่าจะยังไม่ได้บอกว่าสาขาไหนอย่างเป็นทางการนะครับนั่นคือเป้าที่เขาจะตั้งไว้ อันนั้นคือสถานการณ์ก่อนหน้านี้นะครับแต่พอเห็นผลประกอบการออกมาอย่างนี้เนี่ยนะครับเขาก็เลยตัดสินใจพับแผนเรื่องนี้เลย โดยเฉพาะเวลาเขาเทียบยอดขายไตรมาสปกติไตรมาสที่ 1 ของ Foodland เนี่ยปกติยอดขายเขาลงนิ่มๆลบ1ลบ3%อันนี้ล่อไปลบ 10% นะครับก็เลยทำให้ตัวเองเขาจำเป็นต้องปรับเรื่องนี้จริงๆ แล้วก็ทำให้หลายคนเนี่ยก็เริ่มประเมินมองไปเลยนะครับว่าขนาดซุปเปอร์มาร์เก็ตที่กำลังซื้อสูงขายคนต่างชาติ และอยู่ในย่านธุรกิจทั้งนั้นเลยเนี่ยนะฮะ ยอดขายยังตกอย่างเงี้ย แล้วก็มันก็นั่นก็แสดงว่าคนกำลังซื้อชนชั้นกลางเนี่ยเขา เขียมจริงนะฮะ เขาตัดลดค่าใช้จ่ายจริงๆนะฮะ เขาแบบประเภทตอนนี้คืออย่างที่เคยถามท่านผู้ชมไปใช่ไหมฮะว่าระหว่างเอาปิ่นโตไปกินที่ออฟฟิศเนี่ยตกลงมันบอกสัญญาณอะไรกันแน่ระหว่างเศรษฐกิจหรือสุขภาพอย่างนี้เป็นต้นถูกไหมฮะก็เลยแบบเคยถามท่านผู้ชมไปเดี๋ยวลองถามท่านผู้ชมใหม่อีกทีก็ได้นะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่า เห็นคนผูกปิ่นโตใส่ทัพเปอร์แวร์เอาข้าวเอากระติกน้ำไปกินที่ออฟฟิศตอนเที่ยงเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นสัญญาณแคร์เศรษฐกิจหรือแคร์สุขภาพส่ง ถ้าใครคิดว่าแคร์เศรษฐกิจพิมพ์เศรษฐกิจ ถ้าใครคิดว่าแคร์สุขภาพพิมพ์สุขภาพคำว่าแคร์ในที่นี้ก็คือสนใจหรือว่าห่วงใยนะครับถามท่านผู้ชมนะฮะ ถามท่านผู้ชมครับอย่าลืมตอบด้วยนะฮะ เห็นคนเมืองกรุงเดี๋ยวนี้หรือเมืองใหญ่ๆเนี่ยนะครับผูกปิ่นโตเอาข้าวใส่ทัพเปอร์แวร์เอาน้ำใส่กระติกน้ำแล้วไปกินตอนเที่ยงนี่นะฮะถามว่ามันเป็นสัญญาณแคร์เศรษฐกิจหรือแคร์สุขภาพ ถ้าใครคิดว่าแคร์สุขภาพพิมพ์สุขภาพถ้าใครคิดว่าแคร์เศรษฐกิจพิมพ์เศรษฐกิจแล้วส่งมานะครับ ถ้าดูแผนของการที่จะกลับไปเปิดซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างเช่น Foodland ที่เขาเคยบอกไว้คือเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยเขาจะเปิด2สาขาใหม่ด้วยเงินลงทุนประมาณ120ล้านบาทอันนี้คือคุณอธิพลตีระสงการเคยให้สัมภาษณ์เมื่อเมษายนปีที่แล้วนะครับซึ่งก็ยังไม่รู้เลยนะครับว่าสถานการณ์พอเข้าไตรมาสที่1ของปีนี้คือปี68เนี่ยมันจะแย่อย่างนี้เนี่ยนะฮะเคยเตรียมเงิน120ล้านบาทจะเปิด2สาขาใหม่นะครับแล้วก็ไม่เปิดเผยว่าจะเป็นกรุงเทพที่ไหนอย่างไรนะครับแต่เขาก็บอกว่าเขาจะเน้นพื้นที่ประมาณ 1,750 ตารางเมตรแล้วเขาจะบอกเลยนะฮะว่า2สาขาใหม่เนี่ยเน้นทำในกลุ่มลูกค้าระดับกลางขึ้นบนเนี่ยใช่ไหม ก็เน้นแบบคนชนชั้นกลางใส่สูทผูกไทมนุษย์เงินเดือนหรือ white collar worker ขึ้นไปถึงระดับเศรษฐีคนมีกระตังในย่านนั้นๆนะครับเพราะว่าเข้าถึงลูกค้าที่มีกำลังซื้อสูงผ่านสินค้าอุปโภคและบริโภครวมนะครับแล้วก็ทุกวันนี้ Foodland ก็มีอยู่ 24 สาขาฐานสมาชิกเขาก็ 400,000 คนนะฮะถามว่า Foodland เคยปิดสาขาไหมคำตอบคือเคย จำได้ไหมครับสาขาอยู่ที่นครราชสีมาโคราชในห้างแห่งหนึ่งที่เกิดการกราดยิงครั้งประวัติศาสตร์ของประเทศไทยและก็ครั้งประวัติศาสตร์ของโคราชตอนนั้น Foodland เองเนี่ยนะครับเขาก็ต้องปิดเหมือนกันแล้วก็อุตส่าห์แบบสู้ต่อเลยนะปรับปรุงใหม่ย้าย layout ออกแบบใหม่เพื่อทำให้ภาพจำของการที่มีการกราดยิงในห้างเนี่ยหายไป แต่ก็ไม่ไหวนั่นก็เป็นสาขาที่เขาต้องปิดตัวลงในนครราชสีมาหรือโคราชนับว่าเป็นการไปบุกสาขาแรกๆอยู่ในอีสานแล้วก็ต้องปิดตัวเป็นสาขาแรกในอีสานไปด้วยนะครับทีนี้ถามว่าก่อนหน้านี้เนี่ย ก็ทำกิจการมา52ปีมีปิดไหมปิดสาขาไหมมีแต่หลักการปิดของเขาใน50กว่าปีของเขาเนี่ยไม่ได้มาจากการขายแล้วขาดทุนนะฮะมันจะมาจากเจ้าของที่เจ้าของตึกเนี่ยนะครับคือเขาไม่เช่าสัญญาต่อเพราะว่าเขาจะขายตึกทิ้งหรือเขาไม่เอาแล้วเท่านั้นเองเนี่ยนะฮะ Foodland จะปิดสาขานะครับข้อมูลในอดีตก็ปรากฏว่ามีปิดสาขาพัฒพงษ์เพลินจิตราชประสงค์เอกมัยแล้วก็พัทยาอย่างนี้เป็นต้นหรือไม่บางทีไปตั้งอยู่ใน location ที่ผิดหูผิดทางนะฮะและ traffic มันไม่มาอันนี้เขาก็เลยปิดไปเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นสัญญาณหนึ่งที่ชี้ชัดเจนเลยนะครับว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลเกี่ยวกับสถานการณ์ของ คนชนชั้นกลางในเมืองไทยตอนนี้ถูกปัจจัยเศรษฐกิจกระแทกชัดขึ้นไปเรื่อยๆนะครับถึงถามท่านผู้ชมนะฮะเห็นคนผูกปิ่นโตเอาข้าวใส่ทัพเปอร์แวร์ใส่กระติกเอาน้ำใส่กระติกไปกินที่ออฟฟิศตอนเที่ยงเนี่ยตกลงแล้วมันเป็นสัญญาณแคร์เศรษฐกิจหรือแคร์สุขภาพกันแน่ถ้าคิดว่าแคร์สุขภาพพิมพ์สุขภาพถ้าคิดว่าแคร์เศรษฐกิจพิมพ์เศรษฐกิจแล้วส่งมานะครับงั้นเรามาดูคำตอบกันนะครับว่าตกลงแล้วที่หิ้วไปเนี่ยเพราะอะไรกันแน่นะครับ